ครับ เป็นการจับแยกของลูกไก่ป่าแท้ครับ สายพันธุ์ผสมครับ พ่อเป็นไก่ป่าแท้แม่เป็นไก่ต่อ ผสมไก่ป่าครับนั่นคือตัวแม่ สายนับดอกครับตัวแม่ นี่ ครับรับรองว่าขัน เก่ง นี่คือสายพันธุ์ผสมครับ ให้ดูครับ โตขึ้นมาแล้วครับประมาณ1 เดือนกับ3 อาทิตย์ครับ ก็จับแยกครับจับแยกครับ จับแยกออกเป็นกลุ่มละ5 ตัวสิ กลุ่มละ5 ตัว 5 ตัวแล้วก็ ปล่อยข้างนอกตัวเมีย2 ตัวครับ ปล่อยข้างนอกตัวเมีย2 ตัวครับเพื่อไปผสมกับอีกตัวผู้ สายพันธุ์นับดอกครับ อกดำครับ ก็เป็นการผสมข้ามสายพันธุ์เน้นสีสันครับ ปล่อยตัวเมีย ออกไปครับ2 ตัวข้างนอกดูว่าเย็นนี้พฤติกรรมของลูกไก่ป่าแท้จะเป็นยังไงจะนอนบนทางฟาร์มหรือว่าจะนอนที่ไหนก็ จะติดตามดูครับนี่คือ ลูกไก่ป่าสายพันธุ์ ผสม ครับ แยกออกมาฝั่งนี้ครับ ก็ เอาไว้ก็ ชนกันครับ เป็นตัวผู้ตัวโน้นครับ ชนกันกับตัวผู้ฝั่งนี้ครับ แย่งจับฝูงกันครับก็เลยเอาไว้ไม่ได้ก็ต้องจับแยกครับ ส่วนฝั่งนู้นครับที่เห็นอยู่ครับ ก็อายุประมาณ1 เดือนครับ1 อาทิตย์ครับ ก็จะ ให้ อยู่ ดูพฤติกรรมไปก่อนครับว่าจะ ชนกันหรือว่ายังไงครับ ให้ดูครับ ก็ฝั่งนู้นจะมีตัวแม่คอยคุมอยู่ครับ ตัวแม่เป็น ต่อตัวเมียครับไก่ต่อตัวแม่ สายพันธุ์นับดอกเหมือนกันครับ ตัวนั้นสายพันธุ์อกแดงครับ ก็พยายาม เน้นสายพันธุ์ครับ นี่คือลูกไก่ป่าแท้พันธุ์ผสมของ เด่น จินพละดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ เน้นครับ เป็นไก่ต่อครับสามารถเอาไปขยายพันธุ์ครับเอาไปเป็นไก่ต่อได้ครับรับรองว่าหมานแท้แน่นอนครับ นี่คือไก่ต่อครับสายพันธุ์ นับดอก ไก่ป่าครับตัวพ่อเป็นไก่ป่าแท้ครับ ที่เห็นนี้คือมีเลือดไก่ป่าสูงครับ สีดำๆครับ ขนยังไม่ออกเต็มที่ครับ เพราะว่ายังเล็กครับ นี่คือไก่ป่าแท้ครับ นี่ครับ ให้ดูครับ ก็แบ่งครับ แบ่งขายอยู่ ใครสนใจก็ ทักมาครับ ไม่มีการย้อมแมวครับ แมวไม่มี มีแต่แคทครับ มีแต่แคท แมวแมวแมวครับ นี่คือสายพันธุ์นับดอกครับ ของแท้ครับผม แท้แน่นอนครับ สายนี้ครับ เป็นไก่ต่อนะ สายพันธุ์นับดอกตัวเมียครับ ครับ ขันรับรองขัน แท้แน่นอน เป็นขันเก่งครับ ขันเก่ง เสียง รู้สึกว่าจะเป็นเสียงตัดครับ ผมจะเน้นเสียงตัดครับ แต่ลูกออกมานั้นจะมีเสียงแบบไหนผมไม่ทราบ ก็คอยดูติดตามอีกทีนึงครับ นี่คือ เป็นลูกไก่ป่าสายครับ ก็ ให้ดูครับ ไก่ป่าแท้ครับ มาครับ ให้ดูครับ ตามนี้ครับ สนใจก็ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยครับ ผมทำช่อง YouTube กดไลค์ กดติดตามได้ทุกวันครับ มีอัปเดตได้ทุกวันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงไก่เล็กๆ ครับผม ผมว่าทำช่องช่วงไก่ป่า ลูกไก่ป่าแท้ยังเล็กๆ ก็โตขึ้นก็ทำไปเรื่อยๆ ครับ ทำช่อง YouTube ฝากช่อง YouTube ของเด่นจินพละ ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ด้วยครับ ทาง Facebook ก็ผมก็ประเด็นจินพละครับผม ก็ฝากไว้ครับ นี่คือ ลูกไก่ป่า แท้ครับ